วันนี้มีตลาดนัด สำหรับนักท่องเที่ยว เรามายืนอยู่บนสะพาน มีตลาดนัด ยาวเลย ไม่สบายด้วย ลมแรงมาก มีแสงแดดแต่ลมแรงแล้วก็หนาว คลึกครื้นกัน นี่มีตลาด ไม้สด ลมแรงมาก อากาศมีแสงแดดแต่ไม่ได้ดีเลย หนาวหนาวตลอด Parempi enää. Kumma meni tuonne suuntaan niin Lelukauppa. คนเยอะมากร้านนี้ ของเด็กเล่น Sitten enempää. ร้านขายเสื้อผ้า ลมหนาว
Yeah, or just like
นี่ก็ร้านขายกระเป๋า ร้านอาหาร ปลาย่าง
Tietysti jos on ei se nyt niin.
Kahveja, lettu niin ถ้าไม่มีลมอากาศดีมากเลย คนเยอะ จะถึงวันแรงงานละเขาเอา ลูกโป่งมาขายละเริ่มเอาของมาขายละ ลมแรงมากเลย โอ้ <laughs> ลมแรงมากเลยจะพัดคนนะดู ลูกโป่งกระชอนเลยลูกโป่ง แล้วก็ว่าดูเลย โอ้สะบัด ยิ่งมาอยู่ริมทะเลด้วยยิ่งลมใหญ่เลย ขนมขายเป็นถังแล้วฮะเนี่ยถังละ25 ยูโร30 ยูโร รวมมิตร ร้านขนม ลมแรงมาก แทบจะปลิวเราตกนี่แหละสะพาน ลมสุดๆเลย อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน วันนี้ลมแรงมีตลาดนัดแต่ว่าลมแรงมากตลาดนัดก็จะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเราก็ มาวันนี้วันเดียวเพราะวันนี้วันแดดออกพรุ่งนี้อาจจะหิมะตก วันนี้แดดมันออกแล้วก็เลยออกมา เก็บภาพ บรรยากาศให้แต่ปรากฏว่าลมแรงมากสุดๆเลย นะ ปีนี้น้ำลงมากเลย เพราะว่าตรงสะพานเนี่ยที่ เป็นสีน้ำตาลนะคือน้ำปกติมันจะอยู่ระดับนั้นแต่ตรงนี้น้ำแบบลงมากเลย อันนี้ก็จะเป็นทางด่วนใหญ่ <coughs> เงียบเหงา โอ้ยลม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  <laughs> ลมแรงมาก เดินมาใกล้ๆมาให้ดูว่าน้ำปกติ ระดับสะพานนะคะที่เป็นสีเทาๆตรงนู้น เนี่ยน้ำปกติมันจะอยู่ประมาณนั้นแต่ปีนี้ลงมากเลย ลงสุดๆเลยเนี่ย จะบอกว่าหิมะน้อยก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าถ้าหิมะเยอะเนี่ยก็น้ำก็จะสูงเวลาหิมะละลาย อันนี้ท่าเรือนี้ยัง ไม่มีใครเอาเรือลงนะในเมืองเขาก็มีบางคนเอาลงแล้ว ตรงนี้ยังไม่มีใครเอามาลง เพราะว่า น้ำมัน ยังตื้นอยู่ น้ำยังไม่ลึกพอ